จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะ เด่นๆก็จะมีเป็น The Moon ราศี มีนนะแล้วก็มีเป็น Justice ราศีตุลนะคะ Death คือราศีพิจิกนะก็ ไม่มีธาตุลมอย่างเดียวนะ เด่นมีน ตุลพิจิกนะก็จากหน้าไพ่นะ เป็นคนเก่าแน่นอนนะคะเพราะว่ามี Death ขึ้นมานะคะThe Moon นะคะมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นนะหรือคิดถึงดำดิ่งทรมานนะเขาตอนนี้อาจจะคิดถึงคุณมากนะจนน้ำท่วมปากหรือจมน้ำนะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะตอนนี้รู้สึกเหงาเศร้าโดดเดี่ยวนะขาดการเติมเต็มนึกถึงคุณอยู่นะห้าเหรียญก็คือเหงาเศร้านะก้มหน้าร้องไห้เลยนะถ้าไม่ร้องก็ก้มหน้าทุกข์อยู่นะคะหรือขาดเงินหมุนเงินอยู่นะก็ เป็นความขาดแคลนนะคะห้าเหรียญถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์เหงาเศร้าขาดการเติมเต็มก็คือ เงินขาดมือนะเขาอาจจะ กระเป๋าแฟบอยู่หรือใครบางคนอาจจะว่างงานอยู่ก็ได้นะมีความไม่ชัดเจนนะแต่ว่ายังเหงาเศร้าคิดถึงคุณอยู่นะแล้วก็ยังรู้สึกดีนะยังอยากจะ กลับมา อยู่นะเพราะว่าสามถ้วยคือยังรู้สึกพิศวาสอยู่นะคะสามถ้วยเนี่ยอาจจะเป็น friend zone หรือว่ามีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องนะก็เลยทำให้ มันไม่ชัดเจนนะเพราะมี The Moon นะ The Moon นอกจากคิดถึงก็คือความไม่ชัดเจนความ ขมุกขมัวนะ Death and Rebirth นะคะสำหรับนี้คือจบแล้วจะได้เริ่มใหม่นะจะเห็นว่ามีแสงขึ้นตรงนี้นะ อันนี้ไม่ได้จบจริงนะคือจะได้กลับมาใหม่นะแต่ว่าคุณจะเอากับเขาด้วยหรือเปล่านะ ขยายด้วย8ถ้วยนะคุณเดินจากเขาไปแล้วนะ Page of Wands เขาเด็กกว่าคุณนะเขายังมี passion ยังอยากพูดคุยกับคุณนะยังอยากกลับมานะ Death and Rebirth นะตอนนี้คุณก็โสดสวยรวยปังนะหรือรอ นะคะรอโสดนะก็มีเสน่ห์นะคะ เก้าเหรียญคืออยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขแบบคนโสดถ้าไม่มีคู่ก็ได้นะไม่แคร์นะคะ Justice นะคุณตัดสินเขานะคะว่า คุณ ไม่เอาดีกว่านะคุณปล่อยถ้วยนะ Queen of Cups เนี่ยคือความรักนะคือเป็นคนที่มี emotion รู้สึก ถึงกันหรือว่าคุณยังมีอิทธิพลมีผลต่อใจเขาแต่คุณปล่อยถ้วยแล้วนะคุณตัดสินว่าคุณ ขออยู่เป็นโสดดีกว่าคุณไม่เอานะ สำหรับนี่ Queen of Cups คือมือปล่อยถ้วยแปลว่าไม่เอาความรักแล้วนะอยู่เป็นโสดส่วนเขานี่7เหรียญยังพิจารณาอยู่เลยนะว่า ยังคิดจะไปต่อกับคุณนะคะอีกนานนะ7เหรียญเนี่ยอาจจะ7เดือน หรือว่าเป็นระยะเวลาเป็นปีนะก็ยังคิดที่จะไปต่อกับคุณนะค่อยๆกลับเข้ามาก็ยังมองคุณเป็น Queen เหรียญนะคะแล้วก็ Knight of Pentacles นะเป็นคนที่อาจจะทำงานการเงินหรือการเงินมั่นคงหรือรู้จักกันมานานเกิน 5 ถึง 10 ปีหรือ 8 ปีได้นะ Knight of Pentacles ไม่ใช่เพิ่งรู้จักกันนะ มีความสัมพันธ์ค่อนข้างจะ ผูกพันกันพอสมควรนะฝังรากลึกนะมีความทรงจำที่เขายังรู้สึกถึงคุณอยู่นะ ก็ วันหนึ่งเขาจะกลับมานะยังคิดที่จะไปต่อกับคุณนะเพราะว่าคุณยังเป็นควีนเหรียญนะเขามองว่าคุณดูเลอค่าสวยแพงก็ยังมั่นคงอยู่นะถึงแม้ว่าคุณจะโสดตอนนี้นะคะแต่เขา ก็จะกลับมาหาคุณอยู่ดีนะยังคิดไปต่อกับคุณนะแต่ว่าคุณไม่เอาเขาแล้วนะจากไพ่นี้นะคือคุณคิดอยากอยู่โสดๆนะไม่ต้อง ปวดหัวไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับใครนะคะเพราะว่า คุณปล่อยมือจากถ้วยนะสำหรับนี้ Queen of Cups คือไม่เอาความรักนะแล้วก็ Justice คือการตัดสินนะจะเห็นว่าหน้าคุณยิ้มนะแต่ในใจคุณก็ทุกข์อยู่นะเพราะว่า คุณคิดว่า หน้าชื่นอกตมไม่เอาดีกว่านะเพราะฉะนั้นก็ตัดเลยนะคุณก็เลยตัดสินว่าจะไม่เอาความรักครั้งนี้แล้วนะขออยู่เป็นโสดนะ ถึงแม้เขาจะพยายามกลับมานะ Death and Rebirth นะคะแล้วก็มี7เหรียญที่จะพัฒนาไปต่อนะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ